สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่กับสาวดั้มซิ่งครับวันนี้ก็ พามาดูเอ่อกระแสแรงๆนะครับ ตัวนี้เป็นหัว S เจ็ดร้อยเนาะ แต่งเต็มครับจากพีพีเชียงกงเนาะ สวยครับสวยครับ คันนี้เสียปั๊บบอกเปิดที่เอ่อล้านหกนะครับล้านหก แต่งเต็มครับเดี๋ยวเอ่อเสียปั๊บบอก ถ้ายังไม่ไปครับจะเอ่อแต่งภายในครับเป็น วี ไอ พี เนาะ พีพีเชียงกงครับเขาหินซ้อนครับ อันนี้ เป็นงานไทยนะครับแต่งแต่งงานไทยเนาะ ไม่ใช่ประเพณีไทยนะครับแต่งก็คือว่าคนไทยทำนี่แหละครับไม่ใช่งานญี่ปุ่นมาเอา เอาง่าย แต่ออกจะแต่งสไตล์ยุ่นเนาะ กี่นิ้วนะครับห้านิ้วนะครับนี่ ดูครับ ปาด อันนี้ก็จนเครื่อง ยี่สิบสาม ซี นะครับ เขามาเร็วนะครับสี่ร้อยกว่าแรงม้านะครับ เป็น กี่ล้อดีนี่ดูเอาครับ หัวลากนะครับ สุดเลยครับ โอ้ เจ้าของเชียงกงสั่งแต่งเองนะครับเอ่อเอาใจลูกค้าครับสายยุ่นครับ เหลือถังครับเหลือถังเหลือถังยังไม่ยุ่นครับ ไม่แน่ครับ ดูครับ ซีโน่ โอ้แค่ยางนี่ก็โยโกฮาม่า อันนี้มิชลิน ดูตูดบ้างครับ มองไกลๆก็เหมือนยุ่นเลยครับสวยครับ เงาแวบ เบรกแห้งเลย เสียป๊อปเบรกใหม่ครับ เดี๋ยวจะให้ใหม่หมด ต้องมองใกล้ๆครับถึงจะรู้ว่าเป็นงานไทยเนาะ ห้านิ้วคู่ครับ เกียร์ดูเกียร์บ้างครับ อุ้มใหญ่มากเลย แล้วก็เป็นสิบสองล้อแทนเตี้ยเนาะนู่นครับ เดี๋ยวขอรีวิวคันนี้ครับสวยเตะตาเป็นพิเศษนะ อันนี้ตัวดีนะครับต้องมีนะครับนี่ไม่ใช่ว่าสวยอย่างเดียวครับมีประโยชน์นะครับ บางทีลงดินกองดินอะไรนะครับ ไอ้ตัวนี้จะรับภาระก่อนนะครับ จุดคานล่างนี้ King of Truck อันนี้เป็นลู่ลมหลอกนะครับลู่ลมบนนะเป็นหลอกนะครับ ไม่ไม่ใช่เหมือนของเสียเบียร์นะ อันนี้เป็นตัวหลอกครับ สวยเด็ดครับ สเต็ปบันไดครับ เบียร์เบียร์เบียร์ดูครับเบียร์ อันนี้มี ชุดแต่งหรือเปล่าเนี่ยนี่เบียร์เอ้ยเบิ้งเอาเบียร์ นี่ อ๋อ เป็นงานเลดครับ ตัดพัดมาแปะครับเป็นเลดเงาครับ สวยดีนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นงาน ช่วยเนี่ยช่วยเนี่ย หอนไหมนี่
ไม่ครับ
ไม่หอนนี่ ดูดูเครื่องก่อนได้ไหม ยกหัวได้ไหม
ได้ครับ สตาร์ทก่อนเปล่าหรือว่า
ได้ได้ได้ยก โอ้
ที่เกียร์เด็กกันนี้ ฮะ
เจ็ดเกียร์เกียร์ธรรมดา เกียร์ธรรมดาไม่ได้อีตันนะ ยกไฟฟ้า ใช่ ยกโชว์ได้ไหม ไหน แม่ โอ้อินเตอร์ครับ เรียบๆครับไม่หอนครับแต่โหดครับ อันนี้เป็นเจ็บเกียร์เดินหน้าธรรมดาครับเกียร์ที่ชนมากับมันเลยนะครับ ทำไมไม่ค่อยตามรอบหรือยังไม่แมป
ตามแล้ว
ตามเลย
ตามหายอยู่ แต่ไม่ไม่ตามหา
เออ ว่าเบียร์แมปไปห้าร้อยเนาะ เดี๋ยวถ่ายให้เสียเบียร์ดูครับ ดูความ ชุดโยกชุดถุงลม สวยครับสวย วาสนา อันนี้เป็นหัวต่ำนะครับเสียปั๊บบอกเอ่อ ราคาไม่ต่างกันครับกับหัวสูงครับ
ล้านล้านเท่าไหร่นะล้านหก
ล้านหกล้านหก เนี่ย โอ้
ได้ไหม มันเป็นแม่
ดูข้างบนบ้างครับ ยังยังไม่แต่งแต่มีโปรเจกต์แต่ง วี ไอ พี ครับเนี่ยรอรอ จะแต่ง วี ไอ พี ครับ แอร์เย็นครับแอร์เย็น แอร์เย็นเป็นเพราะ อ่าไม่อยู่ที่ตอนนี้ก็แปดแสนกว่านะครับไม่นะครับ
คนละแบบกับหอยเบียร์เนาะ
ฮะ
ตัวนี้เป็นหมดลมนี่หว่า แต่เขาล็อกลมไว้
โอ้
อย่างเงียบเลยอ่ะ เงียบมากเลย
ดูแนวการแต่งครับ คนไทยเราก็ทำได้ครับดูครับ นี่นะ ดูครับ มองไกลๆนึกว่ายุ่นครับ อ่า ดูครับ เรียบร้อยครับ จุดข้ออ่อนนะครับ ข้ออ่อนนี่เป็นเลนเลยครับนี่
พ่อเลนกี่นิ้วเนี่ยห้านิ้วไม่จะลง
ห้า
ใช่ไหม ห้านิ้ว มันใหญ่เลยอ่ะ เฮ้ย เนี่ย
ดูกัสี่ครับ เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ
สั่งมาจากไหนวะ
นะ
เนี่ย
สวยดี ก็มีที่สั่ง นี่มันเป็นซุ้มของมันเลยนี่
อืม
ไปสั่งให้เบียร์นี่ชอบนี่ให้เบียร์นี่เบียร์เบียร์เบียร์นี่เออ แต่ตัวนี้เขาหลีดแปะนี่
เย่ เนี่ยอยากได้ตัวนี้เป็นทรงนี้เลย
ใส่ได้ทุกรุ่นเนาะ ว้ายฝนตกแล้ว
ก็สั่งอยู่ไหนได้วะ
ถามเสียปั๊บ
กระดก
ถามเสียปั๊บดู
ก็สั่งอยู่ที่ไหนได้
เขาเปิดทำไมนี่
ไม่รู้เขาเปิดให้ดูเครื่องเลย
ยกหัวมั้ย อยากดูเครื่องกันหน่อย ยกหัวเป็นไหม
ยกหัว ก็เมื่อกี้เขาให้ยกหัวได้ไง
เนี่ย
เออยกหัวไม่ต้องเปิดไอ้นี่
เนี่ย
เออ
ล็อกยัง
ยกหัวไม่ต้องเปิดกระจังซีรีส์เจ็ดอ่ะ
ใช่มันต้องคว่ำมาหน้า
ใช่มันต้องเอาตัวเนี้ย มาข้างหน้า
เปิดปะ
อย่างง่ายงานเร็ว
อ่าไม่เป็นไร หรือยังไง
เอาดึงดึง ยังยัง
อ้าว
ฮะ
ยกเลย อยากดูเครื่องมากเลยทำไมเครื่องสภาพแบบกิ๊บเลย มีล็อกอะไร <laughs> มันเป็นล็อกไฟฟ้าหรอ
มันต้องลงก่อน
เปิดเลย
ยัง ฮะ
เอาลองดู ใช่บ่ อ่ะขึ้นแล้ว ดูครับ โอ้
อู้
อันนี้ต้องถอดเกือบขึ้นนะครับ ชอบมากชอบเครื่องตัวนี้ เอาด็อกเตอร์บวกลบแรงมาให้ดูหน่อยครับด็อกเตอร์ครับ ทำไมมันดูใหญ่เนาะ
เครื่องมัน อุ้ยทำไมกิ๊กนั่นน่ะ
ดูเครื่องครับ
อู้
กรองอากาศไม่สมเครื่องเลยนะ <laughs> ดูเครื่องมันใหญ่กว่ามากเลย
ใหญ่มากเลยอ่ะ โคตรอะไร
อีแล้ว เป็นอี
เนี่ย
สิบสาม ซี อี ที ขีด ทู เอ
อีสิบสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวด็อกเตอร์เขาบวกให้เอา เอฟ ซี บวกแรงม้าให้ด้วยนะครับนี่บวกแรงม้าคูณจำนวนวัตต์เอา
โอ้โหโบไปผันด้วย ถ้าตีกล้วยเนี่ยไม่ต้องสืบอ่ะ
เขาเบียร์กันเดิมๆทำไมมันหอน
ดูท่องานท่อดูเขาดู
จัดจัด
เดี๋ยวไม่เรียกมากเลยท่อ
ไหนเป็นบ่ได้เลย
ตัวนี้เวลาขึ้นต้องถอดรองเท้า
มันเป็นหัวลากเลย มารยาทดี
แต่ว่าหลังแค่แต่
มารยาทดีครับมารยาทดี เอาลงเอาลงอย่าดื้อของเขา เอาจมพอหอมปากหอมคอครับ อ่าสนใจก็มาดูได้ครับ พีพีเชียงกงครับ เขาหินซ้อนครับนี่ แยกสวนกิติครับ ล้านหกนะครับ สวัสดีครับ